ดูสิ
ไปแล้วไปแล้ว เอ้า
แต่แม่จ่ายนะ
แม่จ่ายนะอะไรวะ
อะไรโอ้มันลุมแต่ซุมตรงนี้เราเอาเอา
เรียบร้อยไปแล้ว
ตายละบ้านฉันหกสิบ
เรียบร้อย
เอ๊ะเราใช้สิทธิ์พ่อกับแม่ได้ไหมเนี่ย
อ้าวไม่ได้ไม่ได้เอาไป
ใครทำหล่นเสียคูณสองนะ
ใครทำหล่นคูณสองใคร
ใครทำหล่นคูณสองนะ
โดนแน่มา
เร็วเว้ยมันเร็วดิเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วโดนแน่โดนแน่
เออมันเร็วดีมากเลยว่ะ
แม่แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยปั๊บมาแล้ว
เอ๊ะรู้รู้สึกว่ามิวกี้นี่จะยังไงวะ
ดิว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 ล้มแล้วไงโอ้โห
ล้มมวยละ
ตามระวังให้ดีเกมเริ่มมาแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวรอเพลงก่อน
อ้าวไหนว่าห้ามขยับ
เออ
ตายละมาที่นี่
อ้าวเดชา ให้แม่ยังไงล่ะ
ไม่รู้แล้ว
เออ
เฮ้ยอย่าเมานะ
หยุดเลย
อ้าว
ขอเพลงใหม่ ขอเพลงใหม่
โอเค
เอาโจโจ
กลัวปั๊บคนเดียวเนี่ย
ปั๊มนั่งเก้าอี้
เตรียมรอเตรียมรอ
กลัวปั๊บคนเดียวเนี่ย
พระจันทร์อย่างสวยเลย
ถ้าถ้าเหลืออยู่คนเดียวคน
ก็กด
นั้นนะ
คนนั้นได้ตังค์
มาแล้วอ่ะอ่าเริ่ม
โอเคเอาไว้
ไม่อาบแล้ว
มันจะต้องไปหรอ
ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
แม่ยี่สิบบาทหรอกนะ
ไม่สำคัญที่อยากได้
ไม่อยากได้เดี๋ยวก็แตก
นี่เกมร้อยรุ่นล้านเลยนะเนี่ย
รอบสองร้อยถึงสบาย
เอ้ยเอ้ย
ไปกูก็แค่สามร้อย
เขาที่สปีดเขาที่สปีด
โอ้ย
ไปก่อน
ตายแล้ว
เอาแล้วบัตรที่นี่แก แกเสนอเข้าพูดไง
เอา
ไปนั่งตรงนู้น
โยนให้
อ้าวเหลือสี่
ไม่ได้โย
คนแล้ว
นก็ยื่นให้
ตอนนี้เหลือสี่คน
เออ
แล้วแม่จะเอาไปให้
เอาแม่ก็ยื่นให้ยายอย่างนี้ไง
ยายก็รับเด้อ
เออปั๊บเก่งจริงอะปั๊บแข็งอะสายแข็งนะเนี่ย
ก็หนูเป็นคนสร้าง
เออหนูเป็นคนสร้าง
เอายัง
เอายัง
ขอโจ โจขอโจโจ
หนูสร้างกฎก็ต้องเข้าข้างหนูสิเนาะเราเหมือนเขียนรัฐธรรมนูญน่ะใช่ไหม
เออ
ใครเขียนก็เข้าข้างคนนั้นล่ะ
ตัวน้อยกว่าเขาเลย
ก็หน่อย
นี่สั่ง
ดูดิแหละ
กว่า
แล้วเดว่าปั๊บชนะแน่ดู
เออ
จะส่งยังอยากเล่น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดีเจหาเพลงแป๊บนึงดีเจหาเพลงก่อน
แล้ว
ต้องเปิดเพลงหน่อยลูก
เอ๊ะ
มันลุ้นขนาดนั้นเลยเหรอปะ
ไม่เอาฝุ่น
เออแล้วเดว่าโดนแน่รอบนี้แล้วเดนั่งรออยู่เนี่ย
ถ้าดูถ้าถ้าโดนหนูก็สบายเลยเดี๋ยวขี้เกียจ
เฮ้ย
อ้าวโดนดิ
เอ้า
งั้นเล่นต่อเล่นต่อโอ
ยี่สิบดิ
กี่บาทเนี่ย
เค
โดนยี่สิบดิ
สองสี่หกหกสิบแปดสิบแล้วนะปั๊บ
แปดแล้ว
อ้าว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 
เอ อ
เหลือกี่คนนะ
เดี๋ยวอีกเป็ด
ห้าคน
เหลือห้าคนหรือสี่คน
ห้าคน
ห้าคน
แควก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 เอาไปแล้วเอาไปวงกลมนี้
ขยับมาไปอีกก็ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเหลือสองคน
เดี๋ยวให้พี่มิวให้พี่มิวล็อกสเปคไปที่ปั๊บแล้วหยุดเพลงดีกว่า
เอ้ย
ช้าๆเด้อ
ใคร
ก็
เอา
ก็เปิดอ้าแอน
ให้นายแอนให้นายแอนก่อนนะปั๊บเอาให้นายแอนก่อน
แอน แอนนี่น่ะแอนปล่อยเลยนะพี่ปั๊มไม่
ไม่ปล่อยเลย
เอ
จับ
อ
แน่นบ่อยอะ
เออ
แอนโดน
เอาเก้าอี้ไปละ
แอนยกเก้าอี้หนีแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อย
เอาละ
เซโน
ขยับมาเนี่ย
อาขยับมา
เออมา
เซโนแต่ขยับไม่ได้
อ่า
ได้
เบื่อเลยเนี่ย
โอ้
เซโนโนเซเหลือสี่คนแล้วจ้า
เออ
พร้อมยัง
จะอยู่กับใครเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
คนสุดท้ายได้ตังค์แน่ๆเว้ย
เอาแล้ววะ เอาแล้ว เอาแล้วปั๊บระวัง ปั๊บรับนี่ เอาถ้าทำแตกนี่แพ้เลยนะ
ไม่ เหยียบแรง
ทำแตกนี่แพ้นะ
ทำแตกแพ้เลยนะ
ตามแรงเดี๋ยวแตกนะ
แตกใส่ตัวเปียกด้วย
จับสองมือนะ
ทั้งทั้งเสียกระตังเป็นเปียกนะ
อ่าเอาแล้ว เอาโอ้ยปั๊บมา
เอาแล้วเหลือสามคน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาใครก็ได้สามคนเว้ย
เออเอามา
โอ้ยปั๊บดูนคอยโยนยื่นให้ยายนะ
อืม
ปั๊บขย
เอ้ยคิด
ปั๊บต้องขยับใกล้ตาหน่อย
หันหน้ามาหน่อย
ปั๊บขยับไปหันหน้าไป
ขยับใกล้ตาหน่อย
ขยับมาอีกเดินหน้ามาอีก
จะล่ม
เหลือสามคนเอาไง
ตาถอยหลัง ยืนพอเธออะ
จะล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สักครู่ค่ะเก็บพื้นที่สักครู่ค่ะ
ยา
เดี๋ยวจะล่มใส่ไฟขาอุดไฟ
ดู อันแรกแล้ว
โอ้ยเสียวไอ้ปั๊มอ่ะ
โอ้นะเดี๋ยวว่าปั๊บชนะแน่ว่ะดูแล้ว
เออ
เอ
สงสัยปั๊บจะ
อื
อ
ชนะแน่
ม
อ่า เร
ไปดูเด้อ
เป้คอย
ิ่ม
หนูแพ้แน่นอนคราวนี้
ประคอง
เอาโดนแน่
อ่า
โดนแน่ เอาระวังให้ดี สองมือสองมือ
เต้นด้วย เต้นด้วย
เอาเอาเอาสองมือ
สองมือดิ
โอ้ยปั๊บก็ยืนด้วย
โอ้ ย
เอาแล้วเริ่มกดดันแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
ระวังไฟนะ
โอ้ยปั๊บโดนแน่
จับให้แน่นๆดิ
ปั๊บอย่าโยน
เอา
อย่าโยนดีใจเย็น
ส่งดีๆส่งดี
ฟ้าระวังนะ
เบาปั๊บ
เอาเอาเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ๆเดี๋ยวสองคนเรา
มาเดเชียอยู่
โอเค
มาเดเชียอยู่
เอาละ
ให้ใคร
อ้าว
เออ
ยายไม่ย้ายเหรอ
ก็สองคนนี่นี่แหละ
สองคนนี่แหละ ใครเหมือน
สองคนเรานี่ดิ
เอ้
เดิมเลย
เปิดนานๆนิด
ยเอา
โอเค
นึง
ใครทำแตกคนนั้นแพ้เลย
เดี๋ยวกันดิ
เต้นด้วยห้ามส่งนันดี
อ๋อ
รับยืนเต้นด้วย
เออเต้น
อ่
ถือไว้แล้วก็เต้น
ด้วย
า
ก่อน
เต้นด้วย รับแล้วต้องเต้น
เต้น เต้นเพลงด้วย
รับแต่ต้องเต้น
กดดันกดดันช่วงนี้กดดัน
อะไรเนี่ย
เออแตะ
แบมือรอด้วย
แบมือรอด้วย เออ
เอาแล้วเอาแล้วครับระวังให้ดี
เออ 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 เออ
ครับ
เต้น เออ เออ เออ
ไม่รับเว้ย
เอา
ปั๊บอย่าโยน
ปั๊บโดนแน่
เออ เออ
อ๋อ
เซ็ตออกมาไปเลย ถือไว้ด้วยสิ
ถืออยู่
เล่นพักของเลย
โอ้มันไม่ยอมพักกับมัน
มัน
โอ
เลยว่ะ
้โดนแล้ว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 ระวัง
พอจะหยุดเดี๋ยวเราจะส่ง
เออ
โอ๊ยต้องเปลี่ยนกติกาใหม่
เออ
บอลบอลจะอยู่กับใคร
บอลอยู่กับใครคนนั้นชนะ เอาใหม่นะ
ต้องถือด้วยป้าต้องถือด้วยดิ
เอาพอด
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนดีเจ
มีการเปลี่ยนกติกา
อ้าวแพ้แล้วเรียบร้อยแพ้แล้ว
มีการเปลี่ยนกติกา
เอาแพ้แล้ว
ลูกโป่งอยู่กับใคร
ปั๊บชนะแล้ว
แพ้แพ้คุณปั๊บชนะ
เออ
เอา
ปั๊บชนะแล้ว
อยู่กับใครคนนั้นชนะ
คุณปั๊บชนะแล้ว
ปั๊บชนะแล้ว
อ้าวตายอมตายอม
ดี บอกให้หยุด
ตายยอม
ตาเหนื่อยแล้ว
เอาชนะชนะชนะ
ปั๊บชนะแล้ว
มันไม่ยอม
อ้าวคนเก่งคนเก่ง
กูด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 
หก
โอ้ย
สิบสิบสอง
อ้าวจ่ายตังค์
ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ
อื้อหือ
เออเว้ยอะไรไม่ได้มาคุณโย
จ่ายมา
ไว้ลุงนี่จะเอาเองเลยเว้ย
ที่มีไอ
ชนะ
เลี่ยเลี่ยเลี่ยเก็บนะแอนเก็บ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
มามา
เออถ่ายมา
ร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่งเลย
มีทิปเลยมีทิปด้วย
ร้อยหนึ่งเลย
มีทิปด้วย
ไปด้วย
มีทิปด้วย
ได้ปะ
เดี๋ยวยังรับก่อน
คนนั้นนะ เออเออ
อ่าโอเครวม
อ่าสองคนแน่กันนะดิเอาไป
ป้าไปเอากระป๋องมาใส่ลูก
เออเอา
กระป๋องไว้ใส่เงินอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ยปั๊บตัวจริงนี่หว่า
เปิด
ตามใส่ไปด้วยเด้อ
ซิปอยู่นี่ตรงมุมนี่
อะไร
เวลาแม่เปิดอะไม่ดี
เอานาย
ว่าแล้วปั๊บชนะของจริงนะเอเชียอยู่เนี่ย
เอาเอาไปทำคลิป
เอา
อื
ปั๊บถือกระป๋อง
ม
อ้าว
นี่นก
เอาถือกระป๋องเรืออะไร
ปั๊บถือกระป๋องใส่เลย
เออหยอดครับ เออ มันไหลมาเทมา
อืม
รับทรัพย์อย่างเดียวเลยเว้ยวันนี้
เงินมีมานะคะลิติ
ตีนะเกินไหลมานะชาลิติ
เงินไหลมานะคะลิติเออและ
รับทรัพย์อย่างเดียวเลยเว้ย
อะไร
อ่ะอันนี้บ้านป้า
อ้าวครบเครื่อง
โอ้โหไม่มัน
เต้นก่อน
มันไม่ยี่สิบแล้วนี่มัน
หันหน้าไปทางกล้อง
นี่อ่ะ
เอาเก้าอี้ออก
อันนี้ด้วย เออ เออ
โอ้โห
เอออย่าล่มใส่เตาแล้วเออ
อ้าวอ้าวเอาพอแล้วพออ้าว
โอ้ตึงมากเลยนะเนี่ย
จะให้ไม่ให้มันเต้นรออยู่ไหน
ยอดอ่ะ
ตัวตึงอ่ะ
เออ
เออ
จับฉลากรับแรกครับเออ
อ่าจับฉลากรอบแรกค่ะ
เอาจับฉลากอันไหน
ยอดอ่ะ
ของขวัญของขวัญของขวัญ
นายลูกพอจะเล่นเดี๋ยวแตก
ระวังใครทำ
แล้วค่อยเรียน
พอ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 เอาไปให้แม่แอน
แตกแพ้นะ
พักแล้วหนึ่งก็เล่นมาหนึ่งเกมแล้วไง
ให้ป้ากุ้งให้ให้นะ ให้นะ ให้พี่มิน
ใครเริ่มก่อน
เก็บ เก็บนะ
จับได้ก็เอา
เปียกหนาวเย็น
ตามแถวตามคิว จะเข้าแถวคือ
อาวุโส
อาวุโสเป็นผู้ ผู้ประเดิม
ชนะ
คือแบบไหนจะทำ
จับยังไง
สุดยอดอ่ะ
ออกมา
อันไหนอยู่ไหน
ไฮเทคเนี่ย
พี่มีน